การจัดสร้างหอพระพุทธมหาสิรีพิริยพัฒน์เพื่อประดิษฐานพระพุทธมหิดลมงคลปัญญายาณนั้นได้รับเกียรติร่วมออกแบบโดยคณะศิลปินผู้ทรงคุณวุฒิทำให้พุทธศิลป์และสถาปัตยกรรมไทยประยุกต์นี้มีความวิจิตรงดงามเราจะไปพูดคุยกับแต่ละท่านกันครับ ท่านครับความสวยงามขององค์พระองค์นี้นะครับไม่ทราบว่าใครเป็นผู้ออกแบบครับอาจารย์
ครับแต่เดิมนะครับอาจารย์สุพรชนะพันธ์นะครับท่านได้ออกแบบไว้ก็โดยลอกแบบมาจาก พระพุทธมหาลาภนะครับ
อืม
แล้วก็ ท่านอยู่ช่วงระยะหนึ่งท่านก็ป่วยนะฮะแล้วก็ได้สิ้นไปผมก็เลยมา ทำหน้าที่สานต่อ
ครับ
รูปทรงของพุทธมหาลาภเนี่ยสันนิษฐานนะฮะว่า เป็นไทยใหญ่นะฮะครับแต่ว่าดูใน ในแนวศิลปะแล้วก็มีอิทธิพลมาจากพวกทิเบตฮะมีเนปาลอะไรเงี้ยภูฏานก็ใกล้เคียงกัน
ครับ
ก็อ่านในประวัติแล้วก็เป็นที่มาของลัทธิมหายานนะครับแล้วก็มีความเจริญ ในอินเดียไม่ค่อยไม่ค่อยเจริญเท่าไหร่ฮะแต่ว่ามาเจริญทางทางจีนทางทิเบตอะไรเงี้ยจนมาถึงพม่า
ครับ ครับ
ไปทางญี่ปุ่นอะไรเงี้ยก็เป็นในลักษณะถือ หม้อยาหรืออะไรเงี้ยฮะเขาเรียกว่าพระพุทธไภสัช
ครับ
ชยคุรุ
ผลไม้ที่อยู่ในมือของพระหัตถ์นะครับขององค์พระนี่คือเป็นอะไรครับอาจารย์
ครับ ผลไม้อันเนี้ยของเราออกแบบให้เป็น อาร์ติโชกนะอาร์ติโชกนี่เป็นผลไม้ชิ้นที่หนึ่ง
อ๋อ
เป็นของโบราณนะมีที่
ครับ
กรีกโบราณอะไรเงี้ยแต่ปัจจุบันเนี่ยทางทางเอเชียนี่ก็มีที่เวียดนามตอนเหนือ
ครับอืม ครับอืม
ครับเป็นผลไม้เป็นยาฮะใช้
อืม
รับประทานได้ก็รักษาโรคตับโรคเบาหวานหลอดเลือดอะไรเงี้ยได้ครับเราปรับรูปแบบพุทธศิลป์ให้เป็นสมัยรัตนโกสินทร์นะครับ
ครับผม
มีพระพักตร์ที่งดงามนะครับอ่อนช้อยแล้วก็ แย้มพระโอษฐ์เล็กน้อยเพื่อส่อให้ถึงความมีเมตตานะครับ
ครับและส่วนเครื่องทรงล่ะครับอาจารย์ครับดูเป็นความแปลกตามากๆเลยครับ
ครับ เครื่องทรงเครื่องทรงเนี่ย ฮะเครื่องทรงเนี่ยอย่างพระทั่วไปเนี่ย ก็จะ มี มีอังสะมีสังคติอะไรเงี้ยแต่อันนี้เขาเรียกว่าทรงเครื่องแบบกษัตริย์
ครับ อ๋อครับ
อย่างทรงเครื่องที่ที่ว่าเนี่ยฮะก็จะมีจรหูที่ที่ใหญ่กันเฉียดจรเนี่ยที่อันใหญ่นะครับแล้วก็มีเซิร์ชเซิร์ชก็คือที่ที่รัดตรงเนี่ยเหมือนมงกุฎ
ครับอ่าครับ อืม
คล้ายๆมงกุฎฮะแล้วก็มีตาบเป็นเหมือนใบไม้เนี่ยเจ็ดเจ็ดอัน
ฮะ ครับ
ฮะส่วนยอดขึ้นไปเป็นอุสนีสะ
อืม
ก็จะคล้ายๆเป็นหม้อน้ำคว่ำครับแล้วก็มีปลายยอดแหลมขึ้นไปนะครับ
ครับ ครับอืม
บนยอดตรงเซิร์ชนี่ฮะเราจะติดพลอยเป็นสีม่วงเพื่อ
ฮะ
เฉลิมพระเกียรติในวันละที่
เป็นวันศรีพระจันทร์วรสมภพของสมเด็จเทพใช่ไหมครับครับ
หะหะหกสิบหะหะหกสิบห้าพรรษานะครับ
ครับอืม
แล้วก็ส่วนอื่นไล่ลงมาตามองค์เนี่ยก็เป็นชวาลสกี้สีขาวนะครับ
ครับ ตัวอกฐานเองนะครับ ก็ดูอันนี้ใช่เป็นกลีบบัวไหมครับอาจารย์
ใช่ครับ
อืม
ฐานกลีบบัวนี่เราเพิ่มขึ้นมาใหม่ก็จะออกแบบมาคล้ายๆของเชียงแสนฮะจะกลีบบัวเป็นสตบงกฎจะค่อนข้างสั้นนะครับ
ครับ อืม อืม
เป็นสองชั้นแล้วก็จะเพิ่มผ้าทิพย์ขึ้นมาเพื่อประดิษฐาน
ครับ
พระนามาธิไทยย่อสอทอบนผ้าทิพย์นะครับ
ครับโอ้นับว่าเป็นองค์พระที่สวยงามมากๆเลยครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับ
ขอบพระคุณมากนะครับอาจารย์ครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับ สำหรับสถานที่จัดสร้างหอเฉลิมพระเกียรติ จะอยู่บริเวณด้านหน้า สถาบันพัฒนาสุขภาพอาเซียน มหาวิทยาลัยมหิดล ศาลายา โดยการออกแบบภูมิสถาปัตยกรรมโดยรอบ จะเน้นให้กลมกลืนกับธรรมชาติ และน่าเลื่อมใสศรัทธา
ในการออกแบบนะครับจะมีการออกแบบเน้นทางเข้านะครับทางด้านทิศเหนือนะครับทางด้านทิศเหนือเนี่ยเราจะเห็นว่าจะมีคูน้ำอยู่นะครับเราได้มีการออกแบบโดยขยายคูน้ำบริเวณทางแกนทางเข้าด้านหน้านะครับให้มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็ออกแบบให้เป็นสะพานนะครับเราเห็นว่าจะมีสะพานที่มี มีที่นั่งด้วยนะครับเพื่อที่เป็นจุด จุดเน้นทางเข้าตรงนี้นะครับเป็นเป็นจุดแรกนะครับคราวนี้พอถัดเข้าไปนี่นะครับก็จะมีพื้นที่ที่เป็นลานรอบเอ่อตัวหอพระพุทธเนี่ยนะครับก็จะเป็นลานที่สามารถที่จะประกอบพิธีเอ่อเวียนเทียนหรือเอ่อกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับมานมัสการพระพุทธที่อยู่ข้างในได้ด้วยนะครับก็จะเป็นส่วนที่สำคัญนะครับแล้วก็บริเวณโดยโดยรอบเนี่ยจะสังเกตว่าเราเอ่อนำเสนอเป็นการปลูกไม้ดอกนะครับที่มีสี สีม่วงนะครับเพื่อที่ให้กลมกลืนกับวันพระราชสมภพของสมเด็จพระเทพนะครับโดยเป็นแปลงดอกไม้สีม่วงทั้งหมดนะครับจะเป็นจุดเดียวที่มีสีสันนะครับนอกนั้นที่ข้างนอกเนี่ยก็จะเป็นต้นไม้เดิมต้นไม้ใหญ่นะครับเป็นสนามนะครับ เอออีกจุดหนึ่งที่ที่เราได้ออกแบบก็คือทางเดินอีกชั้นหนึ่งนะครับเพื่อที่จะเป็นตัว สัญจรนะครับที่สำหรับคนที่เดินเข้ามาในพื้นที่ตรงนี้แล้วไม่อยากจะเข้าไปบริเวณส่วนกลางก็จะใช้พื้นที่ ทางเส้นที่สองนะครับเป็นตัวเชื่อมโยงนะครับตอนค่ำคืนเนี่ยเราก็จะมีการออกแบบระบบไฟนะครับที่ ให้แสงสว่างนะครับโดยที่จะเน้น องค์หอพระเนี่ยเป็นประธานของพื้นที่นะครับมีการสาดไฟขึ้นไปแต่เราจะมองไม่เห็นโคมไฟทั้งหมดนะครับเราจะเห็นแค่แค่ต้นไม้กับสนามหญ้านะครับเพราะว่าลักษณะของไฟที่เราใช้เนี่ยเป็นไฟที่ฝังพื้นนะครับแล้วก็สาดขึ้นไป บน บน ลำต้นนะครับให้ไฟจากต้นไม้เนี่ยเรืองออกมานะครับก็จะเราจะเห็นแสงสว่างจากต้นไม้ที่ออกมาโดยจะไม่ไม่มีเสาให้เกะกะพื้นที่นะครับอันนี้ก็จะเป็นแนวความคิดของของการออกแบบที่ ให้เห็นสิ่งแปลกปลอมน้อยที่สุดนะครับ
หลังจากเราทราบเรื่องราวของภูมิสถาปัตย์ไปแล้วนะครับ ตอนนี้มาทราบถึงเรื่องของการก่อสร้างหอพระกันบ้างนะครับ จากอาจารย์ก่อเกียรตินะครับ อาจารย์สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม
อาจารย์เล่าถึงที่มาแล้วก็รูปแบบของหอพระหน่อยครับ
เออต้องเรียนตรงๆว่าการออกแบบหอพระในตำแหน่งนี้ดรสุพรชนะพันธ์ครับผมเป็นผู้ออกแบบไว้เดิมซึ่งเมื่อออกแบบไประยะหนึ่งท่านป่วยไข้
ครับ
พอป่วยเสร็จผมก็มาสานต่อจากรูปแบบเดิมอย่างที่เห็นเพื่อมาปรับปรุงหรือพัฒนาการรูปแบบ เป็นลักษณะอาคารเครื่องยอดเขาเรียกว่ากึ่งกึ่งยอดกึ่งยอดมงกุฎยอดอะไรประมาณนั้น แล้วก็นำเรื่องราวของ ศิลปะในอาเซียนนะครับเพราะว่าตรงนี้มันอยู่หอพระนี่อยู่หน้า ศูนย์สุขภาพอาเซียนนำศิลปะอาเซียนต่างๆมาผสมผสานแต่ละส่วนแต่ละส่วนเป็นรูปแบบก็เรียกว่าศิลปะไทยเชิงประยุกต์คือร่วมสมัยนั่นเองครับความทำให้ดูเรียบง่ายเพราะว่าอาคารโดยรอบเป็นลักษณะร่วมสมัยแต่ว่าสร้างสีสันลักษณะประมาณ
ครับผม
ห้าหก สีเพื่อให้ดูสะอาดนะครับก็มีสีขาวสีทอง สีม่วงสีม่วงนี่ก็คือหอพระนี่บอกแล้วเฉลิมพระเกียรติใน สมเด็จพระเทพนะครับแล้วก็สีน้ำเงินอยู่เป็นฉากหลังผสมผสานก็คือสีประจำมหาวิทยาลัยนะครับผมแล้วก็
ครับ
ส่วนมีต้นไม้ความเป็นสีเขียวเข้าไปในส่วนตรงนั้น
และสุดท้ายเองด้านบนยอดสุดครับ ก็จะมีการประดับยอดฉัตรด้วยใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับเป็นฉัตรเจ็ดชั้นที่ถวายพระเกียรติให้กับสมเด็จพระเทพซึ่งท่านพระราชทานนาม
ครับ
หอพระมาแล้วก็พระราชทานองค์พระพุทธรูปที่จะมาไว้ในตำแหน่งนี้เป็นจะเป็นหอพระของมหาวิทยาลัยมหิดลนะว่าอย่างนั้นนะครับเป็นประจำของมหาวิทยาลัยครับผม
ครับผม ครับผม ด้านหลังองค์พระเองครับอาจารย์ก็มีความงดงามมากๆเลยนะครับนั้นที่มาเป็นยังไงครับอาจารย์
ครับ ที่มาจริงๆแล้วคุณมนเทียนเป็นคนออกแบบเป็นคนเขียนแบบก็คือเหมือนว่า ความน่าสนใจก็คือตอนที่พระเจ้า ตรัสรู้นั้นสัปดาห์หนึ่งประมาณสัปดาห์ที่หกประมาณนั้นนะครับ พระอินทร์พระพรหมเนี่ยนะครับถวายฉัตร ให้ถวายกรอบเรือนแก้วให้กับ พระพุทธเจ้านั่นคือที่มาเราก็คิดอย่างนั้นก็เสร็จก็คล้ายๆเหมือนพระจินราชแล้วก็เติมเขียนภาพจิตรกรรมเข้าไปเพื่อจะสอดคล้องเรื่องราวให้ดูน่าสนใจและเป็นเขียนลักษณะมีเทพมาอวยพรต่างๆและมีดอกไม้เกี่ยวกับดอกของประจำของมหิดลนะครับเป็นดอกบัวแล้วก็นำ งูพญานาคต่างๆมาผสมผสานเพื่อให้เป็นมงคลสถานที่นี้ให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองนะครับ
ครับผม
แต่ส่วนที่สำคัญที่บอกพูดถึงที่หัวใจของหอพระนี้ก็จะมีสองอีกสองจุดนะครับจุดนอกจากฉัตรแล้วข้างบนนั้นประดับด้วยฉัตรนะครับส่วนหนึ่งก็เรียกว่าพระนาภิไธยของของสมเด็จพระเทพนะครับ
ครับ
จะอยู่ในบริเวณก็เรียกว่าซุ้มบันแถลงของชั้นเชิงกรอนชั้นที่หนึ่งซึ่งเป็นลักษณะอยู่ในรูปของหยดน้ำลักษณะเป็นก็มีสอทอนะครับ
ครับ
แล้วอยู่ลักษณะพื้นของสีม่วงอย่างนี้นะครับ
ครับ
ถัดออกมาก็จะมีก็เรียกว่าลูกฟักสี่เหลี่ยมนะครับจะมีชื่อหอพระที่สมเด็จพระเทพพระราชทานมาอย่างนี้ครับผม
ครับ ครับผมเป็นหอพระที่งดงามมากจริงๆครับ
ครับผม
เมื่อการก่อสร้างหอพระใกล้แล้วเสร็จ มหาวิทยาลัยมหิดลจะจัดพิธีประดับทองคำและอัญมณี พร้อมพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ซึ่งได้รับประทานจากสมเด็จพระสังฆราชสองพระองค์ บนพระเกศของพระพุทธมหิดลมงคลปัญญาญาณ ซึ่งอนาคตจะเป็นสัปปายสถานที่จะมีความสำคัญแห่งหนึ่งของประเทศ